สวัสดีค่ะพ้อกับป้ารุณค่ะป้ารุณพาเพลินค่ะมื้อนี้พ้อกันอยู่ทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้พอดีเนาะมีแม่เพิ่นมา กินข้าวเที่ยงนำค่ะพี่น้อง ซื้อแนวอยากแนวกินมาสู่กินว่าซั่นค่ะ ไอ้พอดีแม่นุชเพราะเพิ่นได้ หยุดหยุดช่วงเข้าพรรษาเนาะค่ะหยุดหลายมื้อเพิ่นก็เลยได้แวะเวียนมายามบ้านเนาะค่ะ ก็เลยมามื้อนี้ก็มานัดกินข้าวเที่ยงนำกันเนาะค่ะ หลายหลาย หลายอย่างค่ะเนาะกินหลายอย่างแรงค่ะ ค่ะ หลายอย่างหลายแนวค่ะกับข้าวกับน้ำ แกงยายทวด ยายทวดเพิ่นก็ เฮ็ดหน่อไม้เนาะค่ะเฮ็ดหน่อไม้ไว้ท่าแม่นุชเนาะท่า แม่ๆทุกคนเนาะค่ะที่มาเยี่ยมมายาม มื้อนี้ก็ได้เมนูค่ะ แกงหน่อไม้แล้วก็ สวัสดีค่ะแม่นุช
ดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้เพิ่น
มาเอาหน่อไม้ดองกับยายทวดจ้า
มาเอาหน่อไม้ดองว่าซั่นค่ะ
นี่
ได้เทิงหน่อไม้ดองหน่อไม้หน่อไม้
นู่น ดอกกระเจียว
เยอะค่ะ
หน่อไม้สดหน่อไม้ต้ม
แล้วก็ เพิ่นก็ นำบ้านเราเนาะค่ะช่วงนี้ก็ฤดูกาลหน่อไม้ <laughs> ฤดูกาลหน่อไม้ออก
อันนี้ก็แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม
ค่ะ
อันนี้ปิ้งไก่บ้าน อันนี้ต้มไก่แม่สุกจัดให้
เออต้มไก่บ้านเนาะค่ะต้มไก่บ้าน
โอ้ยมาเด้อมาเด้อของกินอุดมสมบูรณ์มาก ไม่เป็นไรลูก
ค่ะ แม่นุชก็ตำบักหุ่งสู่กินคือเก่าเนาะค่ะ
แซ่บทุกอย่าง
ฝีมือสุดยอดค่ะ
<laughs>
ตำบักหุ่งสู่กินแล้วก็ซอยซอยจุ
เออ
ซอยจุ
เอาเอาใส่จ้วย
<laughs>
อาหารเสือมาเบิ่งดู อาหารเสือเฮา
ซูชิ
<laughs> สู้สิ
ซูชิว่าซั่นค่ะ แม่นุชก็ได้เนื้อสดๆใหม่ๆเนาะค่ะเนื้องามงามค่ะ ก็ไอ้พอดีเนาะค่ะ แจ่วเพี้ยขมๆเข้ากันค่ะเข้ากันปานหยังแล้วก็
นู่น ได้หมูยอมา
เออ
เออได้หมูยอได้เนื้อแล้วก็ชุดต้ม
ค่ะแม่นุชก็มากะบ่มามือเปล่าค่ะพี่น้อง ของฝากของต้อนของของอยากของกินเนาะค่ะอู้ยหลายค่ะ หมูยอ
มาเด้อหมูยอมุกดาหาร
หมูยอมุกดาหารเนาะค่ะ
ทวน
โอ้ยแม่ ไอ้ข้อย ข้าวก่ำมีอยู่เด้แม่นุช
เอาออกกลับไปเลย
ฮะ ลุงจานสีหมู่บ้านนี่
นี่
เอาแม่ไปเดี๋ยวเบิ่ง
เวลาของฝากปะจ้าเข่าขาวเข่าดำบัน
ข่าวดำเรียกกินว่าละโนเนาะ
<laughs> เอ้ยเนาะค่ะ
ไม่เชื่อจะอะไรกิน
ได้ของฝากของต้อนกันเนาะค่ะ
เชื่อจะอะไร เออส้ม
แม่ยายก็
ว่าผมเอา
เอาข้าวเหนียวเนาะค่ะ
บอแล้วคือเห็ดเขาที่บ้านแล้วคือเห็ด
ไอ้ทั้งแม่นุชก็ได้ของมาฝากค่ะได้ของมาฝากบ่ว่าจะเป็นเนื้อบ่ว่าจะเป็นหมูยอ
เอาเขาเหนียวแล้วแต่เรามา เอาเขาเหนียวมา บอหลายเอาสักโลนึง
ไอ้บ่ว่าจะเป็นผ้าซิ่นผ้าหยังเนาะค่ะมาให้ยายทวดมีแต่ลายงามๆค่ะ
ตวด ตวดตวด เอาผ้าถุงโชว์ซิของฝากเนี่ย
เออ
เออขอบคุณค่ะ
นี่ปลาถุงเพิ่นก็ได้มา
ไหนไหนข้างหลังข้างหลังไหนที่ได้กางเกงอยู่ไหน
ค่ะ <chuckles>
ยายสุกเอาไปใส่ล่ะ
ของยายเอาเก็บแล้วยายสุกเก็บแล้วเหลือแต่ของยายทวด
เออ อืม ค่ะเพิ่นก็ได้ของมาฝากยายทวดนำค่ะได้ผ้าถุงเนาะผ้าซิ่นค่ะ <laughs>
อีหยังล่ะนั่น อีหยัง
ค่ะเพิ่นก็ได้กางเกงได้ผ้าซิ่นเนาะค่ะเสื้อ
ของแม่สุกเอาไปแล้ว
เอ่อแล้วก็ของ
ของแม่วัน
ของแม่ยายสุกเอาไปแล้ว
แม่ยายสุก็ ได้นำคือกันเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณแม่นุชมากๆเนาะค่ะ
อ้าว ขอบคุณแม่นกกับแม่วันนะคะ
แม่นุชกับแม่วันบ่ค่ะ
จ้า
อันนั้นไม่สุ่มฝากไปแม่บ้านเด้อที่หาขวด
ค่ะ <laughs> แม่นุชกับแม่วันเนาะค่ะ
ควรของแท้เฮาอยู่บน
<laughs>
ไปเปิดเบิ่งดูของแท้เฮาน่ะ
ค่ะทางด้านนี้ค่ะ
ไปเบิ่งดูเฮาไปเปิดแล้วออกกำที
เออของกำ
เออหมูดูเขาเจอ
ไอ้
ต้ม
มีผักกะแยงเนาะค่ะผักกะแยงบ้านเฮางามงามค่ะพี่น้องผักกะแยงนำดอกกระเจียวเนาะค่ะอะอั่นป้ารุณเองก็ได้ของฝากแล้วก็มีแต่ของพื้นบ้านเนาะค่ะของพื้นบ้านเฮา
นั่นล่ะเอาออกมาได้สมัยที่หาขวด
ทั้ง นี่ค่ะทางด้านนี้ก็หน่อไม้ดองเนาะค่ะหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้ม
ที่หาขวดที่มาถึงแล้วล่ะ
ค่ะ
มาเด้อมาเอาของยายทวดเยอะแยะมาเอาโลด
เดี๋ยว <laughs>
ใครอยากได้ก็มาเอา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก
ปิ้งขนมปัง
เดี๋ยวเอา
นี่แหละค่ะมื้อนี้แม่นุชมาเลี้ยงข้าวเที่ยงเนาะมากินข้าวเที่ยงนำกัน
มันมัน
โชคหมานจ้า
เอกมันลำด้วยมันมันลำ
หมานหมานว่าซั่น เลี้ยงน้ำชาเรียบร้อยจ้าพี่น้อง
มันค่ะมื้อนี้
หมาน
เออ
เทิง <chuckles> หมานหมานสองนี่
ไปนะ
สอง
หมายถึง <laughs> บนล่างโอ๊ยเนาะค่ะเพราะว่า
บนร่าง แต่ก็บ่ได้ดังใจปานใดได้หน่อยโพด <laughs> เหรอคะ
<laughs>
มันดีกว่ามันบอก
ค่ะ หลานน้อยก็เพิ่นก็เอิ้นถามเนาะค่ะ
อืม อืมว่า
อืมอืม
หมานโชคหมานนะ <chuckles>
นั่นแบบนั้น
ค่ะมื้อนี้
บ่ได้ดังใจปานใดธรรมดาตรงมาได้จ้ากินต้มไก่จ้า
บ่แม่น บ่แม่นลุงจันไปหนักเลขท้ายรถเจ้าของอยู่บ่บัดนี้อันคุมแต่ละซื้ออันลงกรุงเทพก็บ่ลงธรรมดาเขามาตำท้ายอีก <laughs> ลงกรุงเทพก็บ่ลงธรรมดานะคะ <chuckles>
ฝันว่าไปปล่อยเต่าที่
เอ้าบ่ก็ไปเอาเต่าก็บ่เกี่ยวกันกับเต่าขึ้นรถดอกมันเกี่ยวกันกับผู้อั่นผู้เบรกผู้ทางหลังมาแรงนะผู้ทางหลังมาแรงนะกินไปกินมากินกับกับแม่นุชสองคนจ้าว่ามันสิเกลี้ยงหมดซุอันซุแนว
ขับรถ เสียบหรือยัง
<chuckles> แซ่บทุกอย่าง <laughs> ตำบักหุ่งก็แซ่บอยู่
อืมก็จน
อันนี้อั่นแม่ยายเพิ่นต้มจืดโพดนะต้มอันอันนี้โพด
เนาะ แล้วต้มอะไร
เลาต้มโดนอันแก่เบิดลงไปมื้อเช้านี่ เพราะว่า อั่น คือว่าล่ะเนาะ คัน คันมีแล้วบ่อยาก เพิ่นว่า แม่นอีหลีอยู่ <laughs> แต่กี้ล่ะ
แซ่บทุกอย่างมาเด้อแม่แม่เด้อกินข้าวนำกันจ้า
ค่ะ จั่งใดเนาะค่ะ มาท่าแม่แม่ ไอ้ แม่แม่น้องเคส แม่แม่ตุ้ยเคสเนาะจ้า แวะเวียนมายามนะคะ
มาเด้อแวะมาเด้อ
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ แวะ แวะมายามยายทวดจั่งซี้ค่ะ ก็สิ
ทั้งกินทั้งหัว
ทั้งกินทั้งห่อจ้า แม่นุชว่าก็สิได้ของฝากของต้อนได้ข้าวก่ำพร้อมจ้า พอดีลุงจันทร์ไปเห็นข้าวก่ำเหลืออยู่หั้นประมาณกายครึ่งสอบนี่ล่ะ เลาละสีไว้
ทั้งกินทั้งห่อจ้ะ
ทั้งกินทั้งห่อจ้ะนะ จั่งใดก็ยินดีต้อนรับเด้อจ้าทุกท่านถ้าแวะเวียนเข้ามาเนาะค่ะ เพราะว่ารอบนี้แม่นุชเพิ่นก็ว่ามาโทมแต่ว่าอาจสิ อาจสิบ่ได้ไปเบิ่งไลฟ์สด
ร้านเปิดเรียน
เออ พอดี พอดีเพิ่นก็สิเปิดเรียน วันที่สิบแปดแม่นบ่ สิบแปดแม่เพิ่นก็จะเดินทาง
ส่งใจไปให้ค่ะ
เออ ค่ะ เพราะว่าแม่นุชนี่ก็เวลาเพิ่นมาเยี่ยมยามบ้านเนาะค่ะ ทุกรอบทุกเที่ยวแม่นุชก็สิมาแบบว่า มาเยี่ยมยายทวดมากินข้าวนำกันเนาะค่ะ
เด็กๆอยู่บ่อยู่ก็บ่เป็นหยังมากินฮอดกินฮอดทวดกินฮอดพวกป้ามาคือเก่า
<laughs> เออ ค่ะ เพราะว่า คุณค่ะ ฟ้าฮ้องบึ้มๆ มื้อนี้ก็ผิดแต่ว่าสภาพบรรยากาศเราเนาะ ฝนตกจักหน่อย ฝนดีจักหน่อยแม่นุชว่าเอาฝนมานำแต่มุกดาหารพู้นเด้อว่าซั้น <laughs>
มาสี่วันเร่ร่อน
มาสี่วัน <laughs> ค่ะ เพราะว่า ทุกรอบทุกเที่ยวเนาะค่ะ ก็แวะเวียนมาหากันแล้วก็รอบๆต่อๆไป ต่อไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแม่นุชที่บ่ถิ้มบ่ปะกันเนาะจ้า
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเมนูอาหารแล้วก็ คุยกันกับแม่นุชกับยายทวดเนาะค่ะ
คุณนะ
เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้เนาะค่ะ ป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้ารุณนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ